สวัสดีครับ วันนี้ช่องเด่นวาไรตี้ก็จะพา มาเอาใจคนชอบกาแฟนะครับ วันนี้พามารับชม เครื่องบดกาแฟนะครับบดเมล็ดกาแฟ สมัยโบราณนะครับเนี่ยก็ เครื่องนี้ก็ร้อยร้อยสามสิบกว่าปีครับ zufriedenhiet เปิดเปิดใน Google แล้วอ่ะไอ้ที่เขียนเมื่อกี้ครับ zufriedenhiet เป็นภาษาเยอรมันครับ แปลว่า ความพึงพอใจนะครับ ดูปีที่สร้างเขาจะเขียนพศไว้ติดข้างในที่ถ่ายนะครับหนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับก็บวกลบคูณหารแล้วห้าสี่สามก็ จะได้ ร้อยสามสิบสามปีนะครับ โอ้โห ร้อยสามสิบสามปีเออลบลบเอ่อสองพัน สองพันยี่สิบนะครับ อ่าเมื่อกี้เป็นของเยอรมันอันนี้เป็นของ เอ่อเนี่ยครับเห็นเห็นกังหันไหมครับ <laughs> สันนิษฐานสันนิษฐานว่าต้องเป็นของเอ่อ ฮอลแลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับ อันนี้ก็โบราณนะครับตอนแรกนึกว่าเป็นที่เป็นที่กดสบู่ <laughs> ทำไมกับเอ่อกระปุกนะครับคาเฟ่เนี่ยครับนี่ เอามันเป็นที่มันเป็นเซรามิก เอาเม็ดกาแฟใส่แล้วก็มีที่หมุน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 แล้วก็มี ถ้วยพลาสติกเล็กๆรองอยู่ข้างล่างนะครับ คาเฟ่ นี่ครับ อันนี้เป็นที่บด อีกก็อีกแบบหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นของ ฝรั่งเศสนะครับสามัญนะครับเรียงๆกันเดี๋ยวถ่ายติดกันเนี่ยของฝรั่งเศสเนี่ยครับ อันนี้ดู ดูที่ตัวหนังสือแล้ว Made in France นะครับก็เก่า เก่าโบราณครับ เอามาให้คอ คอกาแฟรับชมกันนะครับอืม ผมผมเพิ่งเห็นเหมือนกันอ่ะก็ วันนี้พักเที่ยงที่ทำงานเขา พามากัน <laughs> เลยถือโอกาสถ่ายสำหรับวันนี้เออหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ